สวัสดีครับผมเบิ่งงัวเข้าบ้านครับผม ไอ้งัวเข้าบ้านพี่น้องเบิ่งหลายบ่หลาย จากคุมทั้งนี้ เพราะว่า ไอ้นี่นะครับเป็นอีกอาชีพหนึ่งครับผม ฝนตกก็ต้องได้ไป ฝนตกก็ต้องได้ไปฝน แล้งก็ต้องได้ไปแห้งก็ต้องได้ไปบ่มีมื้อได้หยุดนำเขา นี่ครับเป็นฝูงเป็นฝูงไป
แม่ง่วยมาเบิดเลยบาด ว่าแต่ได้ง่วยมามันคือบาด
ปีใหม่ก็บ่ได้หยุดสงกรานต์ก็บ่ได้หยุดนี่ครับเข้าพรรษาพรรษาบ่ได้หยุดนี่อาชีพหนึ่งครับผมที่ลำบากแหน่ ครับ หลายบ่น้อยเบิ่งครับอันคุมทั้งนี้เข้าทั้งนี้เด้อครับ มันขายบ่ได้มันก็เหลือหลายราคามันถูกแท้ถูกว่า โอ้งัวก็งัวหูกิน เอาแม่ใดขึ้นนี่มันคือป้อง งัวบักปื้มไม่ขึ้นเร็วแท้
เร็ว เดือนกว่าซั่นบ่2 เดือน
ไปเอา กำลังขึ้นมาครับพี่น้อง <coughs> แจ้งแบ้แต่ยุดอะ
ไปไปไป
กำลังขึ้นมาเรื่อยๆครับพี่น้อง
มามามา ของผู้ใดล่ะ
นี่กบ ลูกมันไปพุ่นแล้วเด้ไม่กบอ่ะ พุ่นน่ะหมู่หนึ่งอยู่พุ่นของมีสาวที่อยู่พุ่นบัดนี้ นี่ครับ เดี๋ยวยังบ่ทันได้เข้าบ้าน มีควาย นี่นะครับ เดี๋ยวควายเลี้ยงงัวอีกฝูงหนึ่งครับพี่น้อง มาทางนี้ก็ประมาณพู้นล่ะครับ 70-80 ตัวได้ครับ ทั้งงัวทั้งควายนี่ครับนี่ อาชีพที่ละทิ้งบ่ได้ครับ แล้งก็ต้องไป ฝนก็ต้องไปนี่นะครับพี่น้อง แต่ราคามันก็ถูกถูก พี่น้องเขาก็เลี้ยงแบบนี้แหละครับ นี่ครับ รัฐบาลก็บ่เห็นใจเลย ทั้งๆ ที่แล้งก็ได้เฮ็ด ฝนก็ต้องได้ไป โอ้ครับ เอาครับ คลิปนี้นะครับ อีสานบ้านเฮาก็เป็นประมาณนี้ครับ เบิ่งงัวเบิ่งควายครับผม นี่นะครับ ควายเจ้านี้นะครับ เจ้าเดียวครับนี่ 20 กว่าโตครับผม เอา เป็นอีกอาชีพหนึ่งก็ลำบากพอๆ กันแล้วครับ แถมราคาบ่ดีแฮ่งท้อครับผม คลิปนี้ฝากพี่น้องเพียงแค่ครับ เบิ่งฝูงงัวฝูงควายบ้านๆ เฮานะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้บ่าว ตจ นะครับผม คลิปนี้จากลาพี่น้องจั่งซี้แหละครับ คลิปนี้สวัสดีครับ